แต่จะให้เขาเจ้าของวันเกิดแกะเค้กเองก็ไม่ได้
อืม
เอามีดดิลูก ออกไหม
ฉีกเลยเหรอคะ
ไปด้วยอืมมาเลย กับแม่ด้วยอืมครัว ให้นาว นี่เป่าเค้กแม่
เกี้ยงแปดสิบสองหน่อย
พี่หนูเอ้ยพ่อหนูเล่นมุกนี้แล้ว
ใส่ใส่ดีๆนะ
หนูเล่นมุกนี้แล้วพ่อ มานี่มานี่ ไปชิ
เอาเลยเอาเลยเหรอ
อ่ะยืนตรงไหนดียืนตรงไหนดี
เอายัง พี่นาวเนี่ยเร็วลองไปเดย์แม่เร็ว เร็ว
หยุดเลยเหรอ
มาเร็วลงก่อน
เอาเร็ว เร็ว birthday birthday อ่ะ
ปิดไฟไม่ได้ครับทำกับข้าวอยู่ครับไหนนี่ตั้มมาแล้ว happy birthday ให้พี่ยุ้ยให้ให้
อืมอืม
Happy birthday
May you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday to you Happy birthday
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to
you
you แบบ
เป่าชิ
เออ ขอ
อะไร
ขอให้ร่ำร่ำรวยกันทั้งคู่เลย ขอสุขภาพแข็งแรงให้แม่สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
อ่ะพี่น้ำเป่าไหมคะ
เอาไปยุ้ยด้วย
ไหนลองก่อน
อ่ะ
เอาพี่นาวเป่าพี่นาว
เอาไปเลย โอ้ อ่ะพี่ตั้นนะพี่ตั้นพี่ตั้นพี่ตั้น พี่ตั้นเป่าพี่ตั้นเป่าเร็ว
เป่าที่เป่าเป่า
เอ้ย
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนจุดเทียนเลย
ไม่เป็นไร
จะถ่ายจะถ่ายรูปให้ ยังก่อน
ลุกไปไหน ค่อยๆลุกค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวบอกให้ น้ำน้ำเปล่า อ่ะฮะโอเคไหม